สวัสดีค่ะ จะถามเรื่องให้ใช้บริการห้องพักโรงแรมฟรีค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
บริษัททำกิจการโรงแรม มีระเบียบกำหนดให้แขกรับเชิญของกรรมการบริษัท สามารถใช้บริการห้องพักของโรงแรมได้ค่ะ โดยทางโรงแรมจะไม่คิดค่าห้องพักและค่าบริการเลยค่ะ วัตถุประสงค์ที่มีระเบียบอย่างนี้ ก็เพื่อจะโฆษณาประชาสัมพันธ์ธุรกิจโรงแรม เพราะว่าแขกรับเชิญของกรรมการบริษัท จะมีทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเอกชนทั่วๆไปค่ะ บริษัทจะมีปัญหาทางภาษีอะไรไหมคะ
ในแง่ภาษี ทั้งภาษีเงินได้และภาษีมูลค่าเพิ่ม บริษัทยังต้องรับรู้เป็นรายได้ของบริษัท และเสียภาษีตามปกติ เพราะยังถือเป็นการให้บริการเหมือนกรณีทั่วไป โดยรับรู้เป็นรายได้ ณ วันที่แขกรับเชิญได้ใช้บริการ แต่กรณีนี้ไม่ต้องออกใบกำกับภาษีนะครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากนะคะ